สิงโตอีเวนต์ ลูกชัยมงคลนะขอเสียงปรบมือ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณวันนี้ใช้ราชสีห์ สีขาวทองครับสีแห่งความเป็นมงคล นั่งตรงไหนนะครับอย่าลุกอย่าเดินนะครับทีมงานด้วย เพราะว่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับอาจารย์แม็กเป็นช่างภาพ นะครับเราเป็นภาพความประทับใจครับบารมีของพระองค์ท่าน วันนี้นะครับเดี๋ยวบางช่วงบางตอนเราก็แบ่งกันทางด้านพิธีกร ทางเล่น วันนี้มีทางด้านโป่งลางแล้ววันนี้แหมวันนี้ไทยขี่เป็นพระเอกเลยแล้วมีนั่งร้าน นี่นะครับพื้นที่นั่งได้เลยใครอยู่ด้านหน้านั่งดูยาวๆครับมองเห็น ไม่ต้องลุกไปไหนครับ นี่แล้ว เขาบอกว่าสิ่งดีๆที่มีให้กัน รูปแบบของตำนาน ความยิ่งใหญ่ของลูกชัยมงคล ตำนานที่สร้างสรรค์ สารพันเล่าเรื่อง ตำนานของภาคอีสาน ตำนานของทางด้านโปงลาง นี่คือหนึ่ง ในวิวัฒนาการ ของลูกชัยมงคล หนึ่งในตำนาน ผู้สร้างสรรค์ผลงาน สิงโตโป้งลาง นี่คืออีกรูปแบบหนึ่งครับกับผลงานที่ล้ำหน้า กับพี่น้องที่ชื่นชอบและชื่นชม ทางด้านการแสดงนั้นพัฒนาสู่ความเป็นสากล ขอบคุณทางด้านระบบเสียงครับ เสียแดงครับคุณพิสันชวิจิตจัดมาให้ รูปแบบของทางด้านโป้งลาง สิ่งที่ทุกคน ทางด้านการแสดง เราไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ แต่เราเพียงหยิบยกในตำนานขึ้นมา เราความ เป็นไปได้ จากตำนานของเทพเจ้า แห่งสูงสวรรค์ ที่เรามวลมนุษย์ยังไม่รู้ วันนี้ทีมงานลูกชัยมงคลครับน้อมถวายการแสดง จะเป็นลูกชัยมงคลลูกท้าวมหาพรหม ทีมงานการแสดง ลูกหัวมาท้ายกาฬสินธุ์ครับ หรือทีมงานบาวิน หรือทีมงานของ มันยังไงวะเนี่ย เทพเจ้าแห่งสวงสวรรค์ วันนี้ งานใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย มันที่ไหนวะเนี่ย เดินทางสวรรค์เทพเจ้าแห่งซีกง หนึ่งใน18อรหันต์ ผู้มีความสามารถในวิทยายุทธ แต่ว่าจะติดมาสักหน่อย วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ลงจากสวรรค์ มาสู่เมืองมนุษย์ เมื่อลิสุลาพาไป ด้วยความมึนงง ดื่มแล้วดื่มเหล้า เพราะว่ามันไม่ใช่เหล้าเทวดา มันเป็นเหล้าแห่งสวงสวรรค์ เราตำนานเทพเขาไว้สืบกัน เฮ้ย มา เฮ้ยวันนี้ฟังดีว่า เฮ้ยได้ข่าวว่ามีงานใหญ่ ไว้ลองมาดู ไปไม่ถูกเลย งานมันอยู่ตรงไหน เทพเจ้าเผลอตัวไม่หลับ แต่แล้ว เสียงที่ได้ยิน เอ๊ะ เขาบอกมีงานใหญ่ ให้ นักไหน มันยังไงอ้าวตบมือหน่อย นางลงจากสวรรค์เฮ้ย เอ้า อ๋อมีสาวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแต่ยังไงยังไง อ๋อ เอาไอ้เฮ้ยที่ถอกเสื้อ วันนี้ ที่กงใส่สุดไอ้จ้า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 เอาตบมือตามไปด้วยดังๆเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห วันนี้อารมณ์ดี เห็นสาวๆแล้วหายเมาจ้ะจ้ะโอ้โห เฮ้ย ดีใจอะไรแล้วเอาไปไหว ไปไหวแล้วโอ้โห แหม เรื่องมาตรงนี้เป็นของแปลกๆเนาะ ด้วยฤทธิ์สุราพาไป เทพเจ้า เดินทาง เพื่อที่จะรู้ว่าณสถานที่แห่งนี้ จะมีดอกไม้อะไรลุกขึ้นมา จะมาลองทำไม พวกนี้เป็นความดีเทพเจ้าชีกงนั้นพยายามที่จะหลอกล่อ เจ้าราชสีห์หรือว่า วันนี้สีวัน ดอกไม้มงคลนั้นจะบังเกิด เทพเจ้าสิงโตเมื่อหลับไหลอยู่ก็ตื่นพัดโดยเจ้าสิงโตเปิด เฮ้ยมันยังไง ไอ้เดินสุดหลังก็ มันชื่นใจ ยังไงกันมาเนี่ยไป ไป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 รีบไปทางโน้นอย่ามายุ่งเขาว่า ไอ้จะขึ้นมาทำไมไปว่าจะไปไม่ถึงเลย เทพเจ้าชีคงรู้ว่า ดอกไม้มหามงคลนั้นจะบังเกิดอยู่ตรงที่ใด จึงมานั่งรอให้ ลึกสุราพาไป มึงเล่นเสียวได้หรอก กูก็เป็นห่วงมึง ตกลงมึงเมาจริงหรือเปล่าวะเนี่ยไป ตบมือให้ชี้กองหน่อย ตั้งเดียวในประเทศไทยครับ ไอ้สิงโตก็ไปทางโน้นอย่ามาทางนี้ เทพเจ้ารู้ว่า ดอกไม้มงคลนั้นจะเกิด เจ้าราชสีห์เมื่อโดนเจ้าเทพเจ้าชีกองนั้นไล่ ให้ไปขึ้นทางด้านภูผา แม้แต่เทพ บอกให้ราชสีห์นั้นนำพา ก็จะรออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ มันเป็นที่มงคล ดอกไม้มันจะเกิดตรงนี้ และแล้วเทพเจ้าชีกงเผลอตัวไม่หลับ หารู้ไหมว่า เจ้าราชสีห์นั้น เห็นเจ้าชีกงนั้นขึ้นไป พยายาม โอ้ยที่ขากลับหลังครับขอเสียงปรบมือ ขอบคุณเสียงปรบมือครับกับลูกชายมงคล ราชสีห์มงคลครับนำทางขึ้นสู่ภูผาว่าให้ไอ้สิงโตเลือดมายังไงมายังไงเอามันจะไงวกไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ไงอ่ะ
เอามันจะ
โอ้ ย
ไม่ไหวไม่ไหวว่ะ
โอ้โห
ไอ้มันจะไงประเบิดให้ชีกงครับ
ตบมือครับ
เทพเจ้าชีกงนั้นเดินทางขึ้นไปแต่
ครับ
เขาได้ลืมของสิ่งหนึ่งไว้
ว่า
ดูซิว่าเจ้าราชสีห์จะทำยังไงกับของชิ้นนี้ นี่คือตำนานที่ยิ่งใหญ่ ติดตามชมในท้องเรื่องของราชสีห์มงคลครับ พญาราชสีห์ แต่ดูสิว่าไอ้เจ้าจิ้งจกนั้นมันหลอกล่อ ให้ขึ้นสู่ภูผา ราชสีห์นั้น ไม่กล้าที่จะเดินทางขึ้นไป พยายาม ที่จะใช้สายตา จดจดจ้องจ้อง ภูผาแห่งนี้ ทำไมมันกว้างไกลเสียนี่กระไร ไอ้เจ้าจิ้งจกมันจะหลอกเราหรือเปล่าราชสีห์พยายามจะขุดคิด พยายามจะหาหนทางขึ้น เมื่อราชสีห์นั้น ความเป็นหนุ่ม สายเลือดราชสีห์ที่ได้กลัวเกรง พยานอันตราย อย่าตัวกลับมาลูก ว่าเราจะขึ้นทางไหน จะไปซ้ายมือหรือจะไปขวามือ ราชสีห์พยายามตัวขึ้นมา เพื่อเดินทางขึ้นสู่ภูผาตามหาไอ้เจ้าดอกไม้มงคลแต่แล้วราชสีห์พลาดท่าขาหลังได้ตกลงไป แต่ความพยายามของราชสีห์ ไปหนึ่งรอบขอเสียงปรบมือ
โอ้ยปรบมือ
ทีมงานรุ่งชัยมงคลครับพัฒนาและสร้างสรรค์
ครับ
ไม่ได้คิดแข่งกับใคร แต่พยายามสร้างผลงานให้พี่น้องได้ชมกันอย่างจุใจ
ครับ
ราชสีห์พยายามที่จะเดินทางขึ้นไปแต่หารู้ไม่ว่าภูผาแห่งนี้มันลื่น แต่ไม่รู้ว่า ไอ้เจ้าจิ้งจกนั้นมันหลอกหรือเปล่า
ใช่
แต่เดินทางขึ้นไปเอ๊ะ
ครับ
ไอ้เราก็ตัวเล็ก เอ้ยมันโอ้โห
เฮ้ย
ภูผามันก็มองไกล
นะ
นี่คือสรีระของราชสีห์
ครับ
ที่ท่านกำลังชมอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า ราชสีห์มงคล ขนที่ท่านเห็นอยู่
อันนี้เรียกว่าขนอะไรครับ
ขนจามรี
อ๋อ
สิ่งที่เป็นมหามงคลและเป็นหัวหนึ่งที่สวย นี่แหละครับขนจามรีเนี่ยเวลาท่านสั่งนะครับท่านต้องสั่งขนก่อนเราค่อยสร้างหัวสิงโตนะครับมันไม่ง่ายเพราะท่านจะหายากครับ
แล้วก็ลักษณะขนจะเป็นการทิ้งตัวลงมา
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับการทำผู้ก็เป็นของเจ๊เหมียวนะครับจะเป็นหางก็เป็นของเจ๊เข่ง
ครับ
นะครับแต่ละท่านแต่ละท่านมีบทกลอนนะครับเขียนหัวก็จะเป็นพันท้ายนรสิงห์
ครับ
นะครับและคณาจารย์ในประเทศไทยเยอะมากอาจารย์เล็กโตมอมอาจารย์โจหลายๆคน ราชสีห์ทองพยายามที่จะหาหนทางขึ้น แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าไอ้เจ้าจิ้งกง มันหลอก หรือเปล่าถูกต้องนี่เดินทางกลัวก็กลัว
ครับ
ตัวเองคอก็สั่นอยู่แล้ว
ใช่
ด้วยความระลึกระลือครับ การแข่งขันแต่ละครั้งครับเขาดูอากัปกิริยาของราชสีห์บางท่านยังเข้าใจผิดอยู่ว่าเขาให้คะแนนจริงๆแล้วเขาไม่ตัดคะแนน เขาดูความเหมาะสมนี่ครับด้วยความสงสัยโอ้โหกลัวกลัวตกใจ
แล้ว
เลย
ตัวตกใจอ้าว
ที่บอกว่า ถ้าเขาเดินทางไปแล้วเนี่ยมันจะมีอันตรายแบบคนเรามีนึกขึ้นมามีกลัว
ครับ
สั่นขนลุกไปทั้งตัว ทำแล้วคอมองว่าไอ้ภูผาแห่งเนี้ยมันสูงแต่แล้วขาดัง ภูผามันมีน้ำมันก็ลื่นโอ้โห ยังไง พยายามแล้วพยายามอีก พยายามตัวเดินออกมาแบบนี้โอ้โห ตบมือดังๆสักครั้งได้ไหมครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับมอบให้ ลูกชัยมงคลใจเย็นๆมันยังไงเอา ตบมือ ร่ำรวยเป็นหัวกูเลย
ร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
เฮงเฮงตลอดปีและตลอดไป
ขอเสียงดังๆตบมือดังๆหน่อย
ปรบมือ
เราถวายองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินไปพร้อมๆกัน
ครับ
สิ่งดีๆครับพิธีกรสามคนพวกเรายืนอยู่ตรงนี้
วันนี้มาแสดงด้วยใจไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีใครจ้างมาเสียงปรบมือกับทีมงานลูกชัยมงคลหน่อยครับ
บอลใหญ่ปราบตกลุกสมควรเตสีเมทู
ทุกปีนะครับ มาแสดงถวายทุกปี
ชอบครับ ตัวนี้เป็นขาวทองบริสุทธิ์นะครับเป็นขนจามรีที่มีความงดงามและมันราคาแพง
ครับ
คุณจะไม่เห็นทางด้านสิงโตนั้นหายากนะครับ
และเป็นสีที่มีสิริมงคล
ถูกต้อง สีที่เป็นมงคลเขาบอกสีขาวบริสุทธิ์
ครับ
และเป็นทางด้านหัวเป็นลายทอง
ถูกต้อง
สิ่งที่เป็นมหามงคลจึงได้นำหัวเนี่ยให้กับพี่น้องเพื่อถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับ
ราชสีห์เดินทางมาถึงภูผาแล้ว
ชมกันต่อครับ
แต่เทว่าเอ๊ะทำไม เรายังหาไอ้ดอกไม้มงคลนั้นยังไม่เจอ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ราชสีห์เดินทางมาถึงภูผา
โอ้
ไงล่ะ
ย
มันยังไงมันยังไง
คอไปดูหาก็หาเจอ
คอคอ คอ มันคอก็สั้น
ตรงไหน
มันยังไง เอ้ย เอ๊ะ
ปรบมือครับปรบมือ
ราชสีห์คุณคิดเมื่อกี้ช่วงที่เราโดดไปปลายภูผา
ครับ
เราได้กลิ่นอะไร กลิ่นอะไรทำไมมันหอมยั่วยวนใจสินี่อะไร
ตอนนี้นะครับ
ฮะ
ใกล้จะปีใหม่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ใครอยากจะให้อั่งเปากับสิงโตไปให้ได้ด้วยตัวท่านเองเลย
ให้ได้เลยเหรอ
ไปได้เลยนะครับ
ให้เอาเด็กๆได้ไหม
หัวหน้าเขาบอกได้หมด
เอาอ่ะ
จะให้ไปให้ได้เลยตอนนี้นะครับมีเวลาไม่เยอะหัวหน้าผมบอกแล้วนะครับเชิญครับ
อ๋อ ครับผมครับผม อ่ะ ใครอยากให้อั่งเปาเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
เชิญครับ
ขอบคุณชัยศิลป์ต้องบอกมือกลองก่อนใครจะให้อั่งเปาสิงโตลุกได้เลยครับ ลุกมาเลยครับขอบพระคุณครับพี่ต่อ คนติดต่องานวันที่1ปีใหม่บอกไม่ต้องเที่ยวหรอกมึงเล่นไปก่อน ลุกเลยครับ ถวายการแสดงให้กับองค์สมเด็จพระเจ้าตาก ขอบคุณน้ำหมูช่องสาม ขอบคุณการถูกซิ นี่ครับวันนี้สุดยอดลุกไปเลยครับใครทำใครได้ ยกมือถวายองค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน ความเป็นมหามงคลครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์แม็กคนสร้างภาพสิ่งดีๆครับ ขนาดไปเล่นหาดใหญ่นะครับแน่นไปหมด นี่ครับวันนี้ เคาะตั้งแต่หัวจนเท้าอาจารย์สอนไว้เสนียดจังไรขอให้หมดไปใส่ปากสิงโตตบหัวหนึ่งทีสิ่งดีๆกลับมาใครมีกระเป๋าตังค์เคาะเขาบอกเฮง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  นี่ครับไม่ต้องเชื่อผมนะ แต่มันเป็นเรื่องจริง นี่นะครับเขาบอกศิลปินมันนั่งนักแสดง แล้วแม่งอยู่สามคน สามคนแม่งพูดกับแก้วเดียว ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆเราร่วมสนุกกันนะอย่าไปคิดเยอะ นะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยผมเรียอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ สิ่งดีๆครับเพราะบางคนเนี่ยเขาอยากจะ ให้กับทางด้านสิงโต จะได้หมดเคราะห์หมดโศกถูกต้อง
แล้วก็ช่วงนี้นะครับท่านใดจะทำได้เลยนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับให้ท่าน ได้มีความสิริมงคล มีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวย ใครทำใครได้ต่อเงินต่อทองและมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ เราจะขอเวลาในช่วงนี้ก่อนเลยนะครับ และเราก็จะเคลียร์สถานที่ นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ท่านใดจะร่วมให้อั่งเปากับราชสีห์เรียนเชิญครับ นะครับ นี่แล้วก็การแสดงของเราก็จะได้โชว์กันแบบต่อเนื่องหนึ่งเดียวในระดับประเทศไทยกับลูกชัยมงคล นะครับเพราะว่าการแสดงของเรานั้น ทำการแสดงกันเป็นแบบท้องเรื่องเสนอนำท้องเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังจากท้องเรื่องที่พวกเราได้นำเสนอกับพ่อแม่พี่น้อง นะครับได้เข้าใจกัน นะครับขอบคุณรางวัลอั่งเปาทุกท่าน นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวของท่าน นะฮะ นะครับเราทำการแสดงกันอย่างแบบต่อเนื่อง มีอีกไหมครับ ถ้ามีอีกเชิญครับ ไม่ถ้าไม่มีมีครับคุณป้าครับเรียนเชิญครับมีอีกครับ ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับเสียงปรบมือให้กับตัวเองสักครั้งครับ
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านพี่ๆน้องๆที่มอบให้อ่ะยังเหลือพี่ชายอีกคนหนึ่งรอนิดนึงสิงโต ดูครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับชมกันต่อ ราชสีห์นั้นเดินทางออกมา แต่ที่ทุ่งที่ผ่านไปนั้น เอ๊ะ มันกินอะไร ทำไม มันถึงยั่วยวนใจเสียขนาดนี้ ดอกไม้มงคลนั้น เหมือนยาวิเศษหรือว่าโสม ราชสีห์พยายามที่จะมองหา ทุกวินาทีนับปีค่า ชะเง้อคอมองก็แล้ว เดินทางมาก็แล้ว ขอบคุณพี่รถคิวครับจะมาให้รางวัลป่ะไม่ใช่นะ <laughs> อ๋อขอบคุณครับ มองซ้ายก็มองขวา เอ๊ะมันอยู่ตรงไหน เอ๊ะ พยายามที่จะสูดกลิ่น ดอกไม้มหามงคล แต่แล้วไอ้ใช่แล้ว ราชสีห์ช้อนตัวมองดูว่าไอ้ภูผาที่ดอกไม้มงคลนั้นมันอยู่ แต่ทำไม มันไปทุกอยู่ปลายเหว พยายามชะงกหัวก็แล้ว เอ๊ะมันไหล เมื่อไหร่ ถ้าเราพลาดท่าตกลงไปนะมันอันตรายคิดแล้วราชสีห์ถอยหลังด้วยความกลัว ราชสีห์ก็มีหัวใจอันแกร่งกล้าลองสัมผัสพลังดูสักครั้งหนึ่งว่าการที่เราจะทะยานตัวออกไป ต้องใช้พละกำลัง และต้องใช้หัวใจที่แกร่งกล้า ราชสีห์จึงโน้มตัวลงไป เพื่อ ลิ้มรส ดอกไม้มงคลขอเสียงปรบมือครับ แต่แล้วเอ๊ะ เราจะกินแค่ดอกไม้แต่อะไร ไอ้ที่มันไหอะไรมันติดมาด้วยราชสีห์หารู้ไหมว่า ไอ้ไหนี้มันเป็นเหล้าของเทวดาที่เจ้าเทพชิงกองนั้นมันลืมไว้เอ้ายุ่งละสิยุ่งละสิ ราชสีห์ ด้วยความดีอกดีใจ การเล่นสิงโตบนเสาดอกเหมยนั้นแสดงสรีระ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าราชสีห์นั้นมีหลายอากัปกิริยา ใช้สูตรจริงครับ หมอมันใช้หรอกนี่ครับเขาสูตรจริง นี่คือการแสดงและ อ้าวเยี่ยม อ้าวมันยังไง มันยังไง ราชสีห์โน้มตัวลง เพราะว่าไอ้ดอกไม้มงคลนี่มันถึงเวลาของมัน ด้วยความหิวกระหาย จะแทกเข้าคอ มันยังไงแม่ อ้าวเผลอแป๊บเดียว ขอให้ทุกท่านครับที่อยู่ที่นี่ราชสีห์เขาคายดอกเหมยมา ให้ทุกท่านครับเหลือกินเหลือใช้ครับตบมือให้สิงโต แต่แล้ว ด้วยความอ่อนเพลียเพลียแรง วิ่งจากภูผามา ด้วยความหิวกระหายน้ำ ราชสีห์ จึงหลงกล โน้มตัวลงไปหารู้ไหมว่า ไหนี้มันเป็นไหเหล้า ลงตัวไปดื่มเข้าแล้ว แม้แต่เทวดานั้นยังเมา แต่เราราชสีห์แค่นี้ ตัวเล็กๆแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะ ราชสีห์นั้นไม่รู้ว่าไอ้ไหเนี่ยมันเป็นไหเหล้าคิดว่าเป็นน้ำดื่มธรรมดา ด้วยความอ่อนเพลียเพลียแรง พยายามมาแล้วแต่เอ๊ะทำไม หัวเรา เฮ้ยมันยังไง ต้องเป็นดังๆครับให้ราชสีห์เมา ความเป็นสิริมงคลครับการเชิดสิงโต กินเหล้า สุดยอดบทเพลงของอาจารย์หลวงไฟหง ตามตำนานของชาวจีนที่ยกย่อง ตำนานของหลวงไฟหงนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด ราชสีห์นั้นโดนนิสุราของเจ้าจีนกบ อ่อนเพลียเพลียแรงยังไง ยังไงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไอ้ สิ่งที่เป็นมหามงคล สุดยอดของวงการสิงโตที่บรมครูได้สั่งสอนไว้ คือการเชิดสิงโตเมาอวยพรให้กับพี่น้องใกล้ปีใหม่ครับขอให้ร่ำรวยตบมือ ร่ำรวยกันทุกคน ราชสีห์นั้นเมื่อได้กินดอกเหมยไป ระหว่างดอกเหมยซึ่งมีพละกำลังจึงต่อต้านฤทธิ์สุราดำราชสีห์เช็ดเนื้อเช็ดตัวเราเดินทางมากี่วันแล้ว เราต้องกลับ ไปสู่ ด้านล่างเสียแล้ว ยังไง ขอบคุณเสียงปรบมือ
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับให้กับทีมงานลูกชายมงคลอีกสักครั้งปรบมือหน่อย.